สวัสดีครับ ดูวันนี้นะครับเป็นโจทย์เรื่องเลขยกกำลังนะครับ ก็ มี 3 พจน์นะครับตัวเศษมี 2 พจน์ ตัวล่างตัวส่วนมีพจน์หนึ่งก็แยกออกมานะครับ แยก 2 กำลัง n ออกมาเดี๋ยวเขาก็ตัดกันได้นะครับ ถ้าเรามี 2 แบบนี้ก็เขียนเลย 2 คูณกับ 2 กำลัง 2n ก็แปลว่า 2 กำลัง n แล้วก็ยกกำลัง 2 อีกทีนะครับ แบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิด ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือเอา 2 คูณ n ก็เป็น 2n แบบนี้ครับ แล้วก็แยก 3 ออกมาด้วยก็เป็น 2 กำลัง 3นะครับ เพราะว่า บวก 3 ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ แล้วพจน์หลังเราก็ได้ 24 คูณกับ 2 กำลัง อันนี้ถ้าคูณเข้าไปนะครับก็จะเป็น 2 กำลัง 2n ลบ2นะครับ ยังไม่ได้แยก เสร็จแล้วก็ได้ 10 กำลัง 10 คูณกับ 2 กำลัง n แล้วก็กำลัง 2 ตัวนี้ลองเปลี่ยนรูปใหม่นะครับ เราก็จะได้ 2 คูณกับอันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับอ๋ออันนี้ทำซะเลยก็ได้นะครับ 2 คูณกับนี้แล้วก็คูณกับ 2 กำลัง 3 ก็คือ 8 นะครับ เราก็จับ 2 คูณกับ 8 ได้เลยก็เป็น 16 คูณ y นะครับ ก็จะมี คูณกับ 2 กำลัง n แล้วก็กำลัง 2 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น 24 เสร็จแล้วนี้ก็เปลี่ยนรูปซะหน่อยนะครับ 2 กำลัง 2n เราก็สามารถเขียนได้เป็นแบบนี้นะครับ 2 กำลัง 2n เนี่ยจะเขียน 2 กำลัง n แล้วก็ยกกำลัง 2 ก็ได้ หรือจะเขียน 2 กำลัง 2 แล้วก็ยกกำลัง n ก็ได้ เพราะว่าคูณออกมาก็เหมือนกันนะครับ ที่เราต้องการคือตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราอยากให้มี ตัวร่วมเหมือนกันนะครับ เราก็เขียนตัวนี้เป็น คูณกับ 2 กำลัง n แล้วก็กำลัง 2นะครับ แล้วก็ลบ2ก็คูณออกแยกออกมาเป็นคูณกับ 2 กำลังลบ2ครับ แล้วก็ 10 คูณกับ 2 กำลัง n กำลัง 2 จริงๆก็เป็น 2n ก็ได้นะครับ ได้ดูง่ายขึ้นไม่เป็นไรเหมือนกัน เสร็จแล้ว พจน์ด้านบนนะครับมี 2 พจน์ 2 เทอมก็ดึงตัวร่วมออกมาก็คือ 2 กำลัง n กำลัง 2นะครับ ดึงออกมาแล้วก็จะพจน์แรกก็จะเหลือแค่ 16 นะครับ ลบกับ 24 คูณกับนี้ 2 กำลังลบ 2 ลองคิดดูนะครับ ก็จะได้1ส่วน4นะครับ 2 กำลังลบ 2 ก็คือ1ส่วน2กำลัง 2 ซึ่งก็คือ1ส่วน4นะครับ 24 คูณ1ส่วน4ก็ตัดกันนะครับ 4 6 24 ก็ได้ 6 หารด้วย นี้นะครับ 10 คูณกับ2กำลัง n แล้วก็กำลัง2เราก็จะเห็นว่ามีพจน์ที่เหมือนกันก็ตัดกันได้นะครับ แบบนี้ พจน์ที่เหลือก็คือ16ลบ6ก็คือ10นะครับหารด้วย10ซึ่งก็คือ1ครับเป็นคำตอบ วิธีการก็คือหาตัวร่วมของ แต่ละพจน์นะครับพจน์แรกมีตัวร่วมอะไรที่เป็น2กำลังอะไรนะครับ ตัวนี้ก็ทำหาตัวร่วมให้มันเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันเสร็จแล้วก็ดึงตัวร่วมออกมาจะได้ตัดกันได้กับ เศษและส่วนนะครับ โอเคสวัสดีครับ